มหาหรตา โอมนมศิวราชา จีนรยันพรหมา สติมาตา โอมกังกริปติเยนะโมนะมหา วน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 เมตาเสด็จลงมา มหาราณีกราบพนมบังคมเชิญมา10 นิ้วประนมวิงวอนกราบยอกรพระแม่มารดาเสด็จลงมามหาราณี กราบบูชา เจมาตากี มหาราณีลูกนี้บูชา โอมสติ เสียงแห่งสติมาตา เสียงพลังแห่งองค์แห่งจักรวาล เช เชิญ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 แม่จ๋า เสด็จลงมามหา ราณีกราบพนมผู้ทรงเรียนทีแห่งบารมีลูกนี้เชิญยานกราบยกรนมัสการลูกบนบ้านมหาราณี พระแม่อุมา พระกาลีจิมาตากี ลูกนี้บูชา เชิญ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 แม่จ๋า เสด็จลงมามหาคายเต กราบพนมแม่ลักษมี แม่เทวีลูกนี้เชิญญาณกราบยกรวิงวอนบนบานนมัสการโอมศรีมาตากี โอมบูชา มหาราณีพระแม่เทวีแม่จ๋าลงมา เสด็จลงมา อีมหาลักษมีมาตา มหาสรัสวาตีเดวีราณี เซซิโอ โอ้ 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 ลูกจึงร้องยอประนมกราบบังคมแม่เมตตาเสด็จลงมาโอมหาราณีพัทรกาลี เจ เจ โอโอ โอพระศรีพระอุมาแม่เมตตาประทานพรลูกวิงวอนด้วยอัคนีเทวีนำมา มหาราเดวแม่จ้าเชิญยาน พระเมตตา ศรีมหากุมารดุรคา อัมพิกา มาลีอมาราณีเสด็จอวตารเป็นพระมหากาลี10 หน้า10 มือเล็บยาวผมยาวเป็นเลือดอสูร พระมหาลักษมีอวตารเป็นพระคายตีเทวี บนแห่งพระแม่เจ้า สีมา เจ โอ โอมเจมาตากีมนพระแม่ราณีดังดีที่ลูกยกก้อนกราบพนมวิงวอนขอพระพรบูชา โอ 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 ลูกจึงร้องสวดประจันโปรดบนบานแม่ลงมาเสด็จลงมาโอมหาราณีเสด็จลงมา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  เสด็จลงมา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  รัตทีวี ราณีเจ้า แสงแห่งอัคนีบูชา นอบน้อมนำมา ส่วนพระจันทร์วิงวอนให้แสงแห่งอัคนีนี้ เป็นสื่ออนัสัญญาณเทพเทวดาที่อยู่บนสวรรค์จะเล็งเห็นแสงแห่งอัคนีที่พระมารดาบูชา จะได้ลงมา นอบน้อมรับ ดังเดชบารมีเลย
ช่วงนี้ เจ้าหน้าที่ประทัดและเจ้าหน้าที่พลุ เมื่อพระมารดาทีวี ได้เบิกพระอัคนีบูชาเปิดแสงสว่าง ขอเบิกฟ้าเบิกดินเบิกสถานธรรมแห่งนี้ เจ้าหน้าที่พลุและเจ้าหน้าที่ประทัดช่วงนี้จุดถวายได้เลยนะครับ
กะเลียวอมกะเลียว อาลี แม่จาองค์ปราวตีแม่ตุรคาเจ้าแม่กาลีแม่อมบิกามหามารดาลักษมีมาตาตุรคาเทวีสรัสวติราณีเสด็จลงมาแม่สกุสาติสวดบวงสวงบูชายัญญกำนอบน้อมลำนำเสด็จลงมาวกาลิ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 มาอาลีอาลีอาลีบา เจ ระเมตตา ส่งดีโบสประทาน พลัง อมกะเลียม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  โอม กา ลี โอ ซานติ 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 โอ เจสีหูพระแม่เจ้า จงเจริญ ข้าเตพระมาตาเทวีทรงดีโปรดประทานพระพรมงคลบัดนี้ คณะท่านครูปีพาทสมบัติสอนอะไร เสมอแขก ขอพลังอำนาจปุญญาบารมี เฮง ทีวี ระมาตา ระมารดา ทรงดีโปรดประทานพร
จงลงมา ช่วย อำนวย ผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลาย ในสากล จงมาโดนนัก ช่วย อำนวย ใจ ขออัญเชิญองค์อมรินทร์ เป็นดาว ว่าดึงสาก จอมเทวาทุกสถาน วิมาน ใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้า มาไวไว เพื่อจักได้ รู้เห็นหลัก เป็น พยาน ขออัญเชิญองค์อมรินทร์เป็นดาว ว่าดึงสัก จอมเทวาทุกสถาน วิมาน ใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้า มาไวไว เพื่อจักได้รู้เห็นหลัก เป็น พยาน ขออัญเชิญพระพรหมผู้มีฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์ พรชัย ใน สยาม เปี่ยมไปด้วย เมตตากรุณาธรรม ทั่วโลกสามต่างสยบนอบนบ ประนม ขออัญเชิญเทวาหกชั้นฟ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็น ประทุม ใค นเมื่อใด เลิกดี ที่อุดม พระญาณบารมีหลวงปู่เทพอุดร เสด็จมาประทานเลิก ให้เบิก ใจ บรรเลงเพลงวา จึงได้ดิถีอันเป็นมงคลเลิศ ประจุบสมัย ข้าพระพุทธเจ้า เบิกองค์การ เชิญเทพไทย ทุกราศีสี ดีนาพา ประสาทพรขอรับพรอันศักดิ์สิทธิ์ ศรีสมัย ขอพระองค์ผู้ทรงเดชฤทธิไกร บังคม บารมเทพ องค์เทเวศ เทวี ปรีดีแสน เชิญเทวฤทธิ์สิงสถิต ในเบงเมโปรดประทานสิ่งสิทธิ์ อันประสงค์ ความมั่นคง บังเกตเจริญผล ขอพรเทพและพรหม ช่วยมาดล แสนโสพล สำราญสุข สำเร็จการ ติปิโส วิเศษเสอิ อิเสเสพุทธนา มีอิ อิเมนาพุทธตังโสเอ อิโสตังพุทธ ปิติ อิ นะโมตัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมัตมีพันเตอุกาสะทวารัตเยนะ กะตังสัพพังอปราทังขมัตมี พันเต อุกาสะขมามิ พันเต พุทธบูชามหาเตชะวันโตมาสัมพุทโธพระควา พุทธังประควันตังอภิวาทีมิประติบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาคุณบิดาสุขติชีเสติประติบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาคุณมารดาปริตาสุขติชีเสตินี่กระหม่อมขอเดชะ สาธุการ สีนีปวิภสะอะมีอุ มุนินทวัฒนัมภูทะคัพพสัมภาวะ สุนทรีปานีนังสรนังวานีไมหังปินยตังมะนัง ทิจิลาทันดิลามันติลาโรหิลากะละลา จุปิลาเอเตนะสัจวัชเจนะโสติเตโหตุสัพประทา จิจิรุณิ ชินปัญชระปริตังมังลักขันตุสัพประทา นะมะนะอะ นอกอนะกะ กออนอะนะอะกะอัง อุมิอะมิ มะขิสุตังสุนพุทธังสุอะนะอะ ตันเมสเทโกมังสุเรโสอัปปนาปะสุสุปิอะ ทัสสิติปุวิสิเว กุโกกะโค นะมามิหัง อายันตุโพนโต เทวสังฆายโยรัตถี จักขามีตรุวนาคหะเน เคหะวัถุมมะหิ เขเต ภุมมาเจยันตุเทวาชละทละวิสเม ยักขคันทัพปลนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนังสาทโวเม สุนันโต ธัมมัสสวนกาโล อะยัมประทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมประทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมประทันตา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ กราบทูลอัญเชิญเทพไทยทั่วล่า ที่สถิตถ้วนทั่วทุกแคว้นแสนโกฏิโลกธาตุ เสด็จสโมสรสันนิบาตสู่มณฑลที่ประยพิธี เสด็จด้วยหน้าพาทย์สาธุการกลอง เทียบและพรหมซึ่งล่องลอยในอากาศ วิมานบ้านมนเทียนทองน้อยและใหญ่ รักษาเรือนหลวงบ้านน้อยและหมู่รักษาคนทันผู้เป็นใหญ่ นาคราชท้าวภุชงค์ผู้เกรียงไกร เทียบอาศัยทุกเกาะแก่งแห่ง